โอ้โหเละหมด เออใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะพังแล้ว
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ น้องๆก็อยู่ที่ปายอิกึ Channel ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ปายมีข่าวดีที่สุดแบบข่าวดีมากๆจะมาบอกนะคะ เกี่ยวกับน้องพริกขี้หนูค่ะ ก็วันนี้นะคะ พี่ปายจะพาน้องพริกขี้หนูนะคะ ไปพบปรมาจารย์ค่ะ จะเป็นใครใช่ไหมคะ ช่างโตยค่ะน้องๆจะมีใครซะอีกคะวันนี้นะคะ ช่างโตยนัดพี่ปายค่ะ ให้เอาน้องพริกขี้หนูนะคะ ไปหาค่ะ นี่เป็นไงเป็นไงค่ะ ช่วงนี้นะคะ พี่ปายก็นำน้องพริกขี้หนูนะคะ ออกลงมา up step แรงๆกันแล้วนะคะ พี่ปายก็จะมาแนะนำเกมนะคะ ที่ทำให้พี่ปายได้โบนัสนำเงินโบนัสตรงนี้นะคะ ไปแต่งน้องพริกขี้หนูได้อย่างง่ายดายมากเลยค่ะ เกมนั้นก็คือเกม Pac-Man ค่ะ เป็นเกมยุค เก้าสิบ นะคะ ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆ โบนัสนี่ก็แตกรัวๆค่ะ ซึ่งเขาออกแบบมานะคะ ทันสมัยแล้วทำให้เล่นง่ายนะคะสำหรับคนยุคนี้สมัยนี้นะคะ แล้วถ้าน้องๆไม่อยากพลาดเกมดีๆได้เงินง่ายๆแล้วแล้วก็อย่าลืม add กันเข้าไปที่ ห้าห้า ฟีฟ่าเกม ของแท้จะต้องมีแอดนำหน้านะคะนี่ค่ะ ก็จะนำทีมโดยนะคะ ผู้ชายสุดหล่อของเราค่ะ พี่เบลกึพี่เบล
Okay.
จ้า สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ก็จะนำทีมโดยพี่เบลกึของเรานั่นเองค่ะ ก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คือ
ช่างตัวแกจะไม่ว่าง
ใช่ค่ะ ช่างโตยเนี่ยจะแบบไม่ว่างค่ะ คือไม่ว่างเลย ไม่ใช่ว่า
ตำรวจอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวเอง
อ๋อเหรอ
No.
ทิปแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไปส่องให้ดูค่ะน้องๆนิดนึง ที่แรกพี่ปายก็ว่าจะขับน้องพริกขี้หนูนะคะ ไปหาช่างโตยเอง แต่ว่าคงติดปัญหากับว่า <laughs> คือตำรวจตั้งด่านหน้าร้านเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก แค่ตำรวจตั้งด่านหน้าร้าน โอ้โห เปิดมาต้อนรับตำรวจเลย โอเคค่ะ ก็สงสัย
โอ้ยเขากำลังหากันอยู่เลยตัวเอง
ถึงแล้วนะคะ สำนักช่างโตย TRC ขนอม อ่า มาแล้วจ้า พริกขี้หนูตูดแดงมาแล้วจ้า ได้ทำเครื่อง
นี่แหละจะเผ็ดสมชื่อ
อืม
เครื่องเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวโชว์สักหนึ่งสเต็ป
จัดไป น้องๆ วันก่อนอะน้องๆบอกว่าก่อนที่พี่ปายจะหัดแต่งอะให้ไปหัดขับรถก่อนว่ะ อ่าเดี๋ยวพี่ปายอ่าช่างต้อยบอกว่ารถแม่บ้านก็จะให้แม่บ้านถอดให้นะคะ คือช่างปิ่นเรานี่เอง
หน้าที่ของแม่บ้าน
หน้าที่ของแม่บ้าน <laughs> ช่างปิ่นเราจะทำการถอดให้ นี่ค่ะ ก็วันนี้เราได้มาเจอมือขวาของช่างโตยค่ะ <laughs> ช่างปิ่นถอดได้อะคิดดูตามน้องๆ
แม่บ้านก็ต้องให้แม่บ้านทำ
สุดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสะไอ้อยากไว้คนคันคันเขาได้แจ้งให้แม่บ้าน
อืม
ต้องไง มันคิดว่าเดี๋ยวไปแน่เลย
อืม
ใช่ครับ
มันขยายไปเรื่อย
อ่า
ช่างปิ่นก็ถอดแล้วนะคะ ช่วงล่าง ถอด นี่นะคะน้อง
วันนี้เจ๊ปิ่นมา จัดการเองเลยนะครับวันนี้
เจ้เราอ่ะ
ครับเช็ค รออัพสเต็ปละ
ต่อไปนี่คือเจ๊เป็นเป็นตัวแข่งให้ช่างโตยใช่ไหม
<laughs> บอกบอกบอกแข่งกับพ่อบ้านเลย
อ่าเพราะว่าตอนนี้ไอ้สนามนานกว่าปีหน้าแหละ
ใช่ครับ
อ๋อ ปีหน้าเลยเหรอ นี่ก็เป็น สดนะคะ ยากไหมคะเจ๊ปิ่น ถอดเจ๊ปิ่นเจ๊ปิ่นบอกว่าถอดอะไม่ยาก แต่ตอนประกอบอะ
ประกอบไม่ประกอบช่างเป็นคนประกอบ
อ๋อ
ไม่เอา
Okay.
โอ้โห นี่ค่ะ ก็ถอดเริ่มถอดเบาะแล้วนะคะ ถอดเบาะออก
นี่แหละ ค่าจ้างก็ไม่ต้อง
ขัดใจโอ้โหอันนี้คือ รถ
จ้างด้วยใจ
<laughs> จ้างด้วยใจอะ
ไม่ต้องไม่ต้องจ้างด้วยเงิน
<laughs> สุดนะ
จนถึงมันเสียร้อยก็ไม่เอากัน
อันนี้ เจ๊ปิ่นจ้างด้วยใจอะค่ะ
โอ้โหเร็วกว่าเขาอีกนะจริงๆ
เออดูมือดิ หมุนปิ้ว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 อ่ะ
<laughs> แกะเร็วกว่าเขาอีกนะ
อยู่นั้นต้องต้อง เราจะไป รับหน้าร้านเองเลย
เออ
<laughs> สุดอ่ะ
ได้รับมอบหมายหน้าที่อันใหญ่หลวง
อืมหน้าร้าน ที่ระยะ เนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้ เจ๊ปิ่นนี่คือ ในการใช้เครื่องมือนะคะ เจ๊ปิ่นเขาจะทำแบบได้ทุกอย่างเลยนะคะลองดู ดู จับอันไหนนี่ก็คือได้หมดอ่ะ
เปิดให้ดู
นี่นะคะ
นีโอไม่เคยถอด
นีโอไม่เคยถอดใช่ไหมคะ อ๋อ แต่ถ้า
คันแรก
นี่ก็ครั้งแรก
เพิ่งถอดคันนู้นเมื่อกี้แล้วก็มาคันของพี่
อ๋อ
เอาเรื่องเอาเรื่องเลยซ้อม
อันนี้ค่ะ มือขวามือหนึ่งเลยนะคะ มือหนึ่งของช่างโตย
เพราะว่ามัน
<laughs>
ตอนที่พี่แข่งอ่ะมันคนละเรื่องกัน ตอนพี่แข่ง
พี่ปายว่าเจ๊ปิ่นเขาก็ดูเรื่องรถเยอะนะน้องๆ
อย่างน้อยห้าคน บินได้เยอะสุด
ไม่หรอก
อยู่กับ คือแบบว่า
มันตั้งแต่ตรงนี้เลย
ก็มากกว่าผู้หญิงอย่างแบบ
ไม่มีใครบินได้เลย
หลายๆคนอะเกี่ยวกับรถอะ เพราะเจ๊ปิ่นก็อยู่กับรถทุกวัน
แต่พอวัยรุ่นมันไม่มีอะไร มันไม่น่าตกนะ
อืม เจ๊ปิ่นเคยเล่าให้ให้พี่ปายฟังว่าขนาดตอนตอนเจ๊ปิ่นท้องอะแกยังขับรถซิ่งอะน้องๆคิดดูตา สุดยอดนะ
ผมว่า
ก็ไม่แปลกนะถ้าว่าน้องมาวินออกมาจะต้องแบบว่า
กล้าจะหลุด
ชอบรถอะไรอย่างงี้
ขี่เองขี่มอเตอร์ไซค์
ติดทุกวันทุกอย่างพวกนั้นอ่ะ ใช่
ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นกี่เดือนนะคะเจ๊ปิ่น
โอ้ยเห็นทุกวันในตัว
จน พ่อเดี๋ยวพี่
จนคลอดอะน้องๆเจ๊ปิ่นขับ
ตาม
ซิ่งอะ
จะหายท้อง
ก็มันอยู่สุราษฎร์สุราษฎร์ เราจะไปไหนบางทีดึกดื่นไง
อืมดึกดื่นก็ออกไปไหนลำบากแล้วก็ต้องแบบว่ามีรถ่ขับออกไปเองนะคะ
ใช แล้วมันจะหิวตอนค่ำๆไงพี่
แต่พอแตะ
อืมใช่เพราะว่าตอนท้องจะหิวบ่อย
ห้าร้อย
ใช่
หน้าเปิดหน้าเปิดแล้วคุมยาก
เจ๊ปิ่นก็ต้องขับ
ก็ออกมาหน้าเซเว่นอะไรประมาณนั้น
อ่ะคิดดูแล้วกันน้องๆค่ะ
ต้องเดิน มันเจ็บนะ หงายน้อยไปชน
นอกจากร่างกายจะแข็งแกร่งแล้วจิตใจที่เจ๊ปิ่นเขาต้อง เข้มแข็งมากเลยนะ ขับมอไซค์ซิ่งตั้งแต่แบบท้องยันคลอดอ่ะ
คันที่สอง
คันที่สอง
คันแรกเพิ่งถอดเมื่อกี้เองคันนู้นไงพี่
คันแรกเพิ่งถอดนะคะ ที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ข้างหลังพี่เบล อันนี้ คันที่สองของพี่ปาย เนี่ย พี่ปายก็ต้องแบบจารึกไว้นะ เจ๊ปิ่นถอดให้พี่ปายได้คันที่สอง
พี่ไปต้องลองถอดดู
อ่าเจ๊ปิ่นบอกว่าพี่ปายต้องลองถอดดู
จริง
อ่ะ อย่างนี้นะคะน้องๆเดี๋ยวพี่ปายจะลองช่วยเจ๊ปิ่น
ได้เดี๋ยวแค่แค่พี่ง่ายๆ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพี่ปายจะลองช่วยเจ๊ปิ่นดูนะว่าพี่ปายจะทำได้ไหม
เดี๋ยวมาดูเจ๊ปายลองทอด <laughs> จะรอดไหมวะ เจ๊ปายจะรอดปะดิ เอาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ ต้องจับ แล้วก็หมุนเนี่ยเหรอ
ใช้หมดใช้หมดทุกตัวกันก็ได้ง่ายๆแล้วเดี๋ยวค่อยหมุน
เออ
เนี่ยหมุนแบบนี้พี่ใช้หมดทุกตัวกันก็ได้
อ๋อ
อืม ลองดูดิ ทำได้ไหมเย้เคมีการคุกเข่าด้วยอ่ะ
อ๋อ ต้องให้ได้
เออได้อยู่ได้อยู่ สายลงทุนนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงทุนจัดเลย
ต้องลงทุนแล้วนะตอนนี้
เอาเรื่องโอ้โห
เสื้อครับเสื้อครับคุณนอนเลย
โอ้โห
อยากได้แต่ว่าแต่ไม่ ขอมาอยู่บล็อก
เนี่ย แกะให้หมดเด้อ
มาค่ะ โอ้นี่น็อตก็มีเยอะเหมือนกันนะนี่เขาใส่
เยอะเยอะเยอะ
น็อตทองเยอะนะนี่
เขาแต่งกันมาแล้วอันเนี้ย
เออเขาใส่แบบว่าจุดที่มองไม่เห็นเขาก็ใส่นะคันนี้
อืมมันเป็นรถแต่งสวยงามไงตอนที่เราไปซื้ออ่ะ นั่นแหละ รีบครับ
ก็ชอบนะ
ชอบไหม
ชอบ
แน่ชอบ ขันเลย โอเค ดูให้ดีนะ เอาให้ออกให้หมดทุกตัวเลยแล้วมันก็จะถอดฝาออกมา
อ๋อ
พริกขี้หนูครับ จะเผ็ดสมชื่อแล้วครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าเราจะ
ตัวเองจะกล้าขี่ไหมในขนาดนี้ตัวเองยังไม่ขี่เลย
ขี่เด้ทำแล้วว่า
ทำไปก็จอดอย่างเดียว เห็นจอดอยู่ในร้านนู่นนะ อะไรครับเนี่ย ต้อง พี ซี เอ็กซ์ แล้วหรือเปล่า <laughs> มีโอยังไม่รอดเลย
พี่เบลเออ พี่เบลใจเย็นนะคะพี่เบล
ขี่สกูตเตอร์ไหมสกูตเตอร์คนแก่
ป๊าด เห็นเขาเป็นผู้เฒ่าเหรอ
เออ ขี่รถไม่เฟี้ยวเลย เต็งจะถอดอะไรนี่ยังไม่ได้ถอดเลยเนี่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 ยเอาไว้ทำไมเนี่ยสองตัวเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
มันต้องค่อยๆทำไป
เออ ลงทุนมากครับ วันนี้
ต้องค่อยๆหน่อย
แต่จริงๆอ่ะมันแกะสนุกนะ แต่ประกอบอ่ะลำบากมากเลย
ใช่
เพราะว่าจุดไหนอยู่จุดไหนเราไม่รู้ไง เขาก็แกะได้แต่เขาประกอบไม่ได้
อืม
นี่แกะแล้วนะครับ อ่ะ
ก็ตอนสมัยพี่ปาเป็นช่างพี่ปาก็ชอบแกะ
ช่างอะไรเนี่ย
ช่างอีเล็กไง
อ๋อไฟฟ้าเหรอเกี่ยวกับไฟฟ้าเหรอ
ถอด เออถอดลำโพง ใช่
อันนั้นมันเป็น
สมัยตอนเรียนชอบถอดลำโพง
มันเป็นน็อตตัวน้อยๆไม่ใช่เหรอ
มาซ่อม เออ
ทุกวันนี้ยังซ่อมได้อยู่ไหม
บางจุด
ช่างมาเลย จบช่างอะไรได้ก็จบช่างมา
ฮะ
เจ้าช่างมา
<laughs>
ฮะ ทุกวันนี้ยังซ่อมได้อยู่ไหม
ช่างใหม่ ฮะได้บางจุด
คืนคืนเหมือนนะ
<laughs> น่าจะคืนหมดแล้วแหละ เอาคืนอาจารย์ใช่ไหมเนี่ย
คืนอาจารย์แหละเออเอาออกมาทำไม
คืนอัตโนมัติส่วนมาก
เออ
เออ
บ่อยๆอ่ะ ไม่กลับไป
เอ๊ะ
อ๋อ
ตรงนี้ต้องถอดไหมคะนี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอานี่ถอดอันนี้ก่อน ดูดูข้างล่างให้ดีว่าหมดไหม นั่นไง
อ๋อ
ดูดีๆ
ชิคกี้
<laughs> มือมันเล็กอะนะ หมุนลำบากนะ
ก็นิดนึงอ่ะ
จบช่างอิเล็กที่ไหนนะ
พระนครเหนือ
โอ้โห จบที่ดังด้วย
แต่อย่าถามนะว่าได้อะไรออกมาบ้าง
อยู่ช่างอิเล็กช่างอิเล็ก
ช่างเก็บช่าง
เด็กช่างแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คืออะไรอะงงอะ
เอา
แล้วซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม
ซ่อมก็ได้
โอ้โห แย่ มันเป็นช่างช่างส่วนไหนวะ
เอาตอนนั้นมันก็เรียนแต่คำนวณตัว
อ๋อ คำนวณเป็นเฉยๆ ทุกวันนี้ยังจำสูตรได้ไหม
โอ้จำไม่ได้หรอก
<laughs> เออ
ที่บอกว่าเรียนเรียนไปน่ะที่เอามาใช้ในคำนวณนั่นนู่นนี่มาใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ ไม่ได้ใช้จริงๆ
อ๋อ
แล้วไม่ถามเลยว่าจบมากี่ปีแล้ว
เออ
<laughs>
เออ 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 แต่จบมากี่ปีแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วช่างโตยเปิดทาง
ที่ช่างตัวกล้าแซวนี่คือช่างตัวกับเจ๊ปายเนี่ยอายุเท่ากันนะครับ
ว่าตั้งสั้นแหละ
เท่ากันจริงๆนะ หลายๆคนคงไม่รู้นะครับ อายุเกิดปีเดียวกันเลยนะครับ
พี่เบลก็ไม่ต้องย้ำก็ได้ตัว หมดแล้วอ่ะทำไงต่อคะนี่
ดึงเดี๋ยวให้พี่ปิ่นทำให้ก็ได้ ไหนดูหน่อยดิ หมดแล้วเคาะออกได้เลย
อ๋อ
เขาเป็นไหม เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
ขออะไร
เคาะนี่เดี๋ยวเนี่ยตัวนี้นี่
อ๋อ นี่เหรอ
เออไม่ เออนะนะเริ่มออกแล้วเห็นไหม
อ๋
เออเออเออ
อ เป็นสั้นๆโอ้โอ้ได้ได้ได้
นี่แหละ จริงๆมันจะมีค้อนนุ่มๆอยู่แต่ว่าไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง นะตัวเอง
จะได้ไม่มีเสียง
นุ่มๆ เคาะ
สมุดเปรียบเวทอีกเดี๋ยวอาจารย์ยึด
<laughs> ฝั่งนู้นดิฝั่งนี้มันอ้าแล้วเคาะฝั่งนู้น
ฝั่งนี้มันไม่มีทางเคาะอ่ะ
เคาะด้านใต้ดิ ดูลำบากลำบากนะตัวเองนะ ลองดึงนี่ลองดึงเออเขย่าเคาะแก๊กเคาะแก๊กเคาะแก๊ก โอ้โหเละ ตัวเองนะ เออ เออ เออออกแล้วออกแล้ว เออใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะพังแล้ว อีกนิดเดียวจะพังแล้ว
ตอนแรกก็มีแรงอะนะ
เออเร็วๆดิ นี่เจ๊ปิ่นเขาถอดโอ้โหไปเป็นหลายชิ้นแล้วนะตัวเองยังอยู่ที่เดิมอยู่เนี่ย
อ่าสักครู่จ้า มือใหม่ก็ตั้งสี่แล้ว
ใหม่ทั้งคู่อะแหละ
เนี่ยเขา ไม่ต้อง ไม่ต้องกูเจ๊ปิ่นบอกไม่ต้องกู อ่ะเต้งเต้งถอยดิเดี๋ยวเขาลองลองอันนี้ดิ ลองเขย่า อะไรของตัวเองเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมเขาต้องเขย่าอ่ะ
เอ
เขย่าให้มันหลวมหลวมแล้วก็มันออก
ใจแค่ไปจับแล้วก็ดึงออกเลยเหรอ
อเขาเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยนะเนี่ย
เอา
โอ้โหอะไรของตัวเองครับเนี่ย
เอ้ย
นี่แล้วก็เวลาแกะก็เอาน็อตใส่ตรงนี้นะใส่นี่ก็ได้จะได้ไม่หาย นี่
อืม
ไม่รู้แหละวันนี้ค่าตัวสามพันแล้วกัน
ป๊าด
อืม
โอย
เดี๋ยว
เนี่ยแหละแกะแค่นี้แหละพอละ
โอยโอย
ค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ปายก็ได้นำน้องพริกขี้หนูนะคะ มาแกะแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ปายจะมาอัปเดตให้ดูเป็น อี พี ต่อไปนะคะว่ารายละเอียดเนี่ยในการแกะเนี่ยคือมีอะไรแล้วก็ยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ
Yeah,
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะพี่ปายก็ฝากกด
let's go.
ไลค์นะ คะ
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to.
กด ซับสไค รบ์เป็นกำลัง ใจให้กับพี่ปายด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน
Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to.
เลยค่ะว่า อี พี ต่อไปเนี่ย อัปเดต น้องพริกขี้หนูนะ
Turn up to the max, get it faded till I'm gone, dude.
คะเป็นยัง ไง ขอบคุณมาก ค่ะบ๊ายบา
I do what I want, couldn't stop me if you wanted to.
ย
I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm